หลังจากนั้นเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาในชีวิต
ใช่ ในชีวิต
อ่าผู้ชายคนนี้เข้ามาทำอะไร
เขาบอกว่าเป็นมาเป็นทนายที่จะมาฟ้องหย่าให้ให้กับฝ่ายหญิง คุยกันเสร็จได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเขาเหมือนไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศ เพื่อนใน ไอ จี ส่งมาให้ผม พอเห็นรูปปุ๊บเออเหมือนที่ผมคิดไว้เลย
ไอจีของตัวผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์เขาออกไปกินข้าวไปเที่ยวกันกับเพื่อนเขาปรากฏว่าทนายคนนี้ไปรับเขากลับบ้าน
เออ
แล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
ฮะ
รู้จักกับภรรยาเนี่ยตั้งแต่ปี หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคบหาดูใจกันประมาณ
อืม
สอง ปี ตัดสินใจแต่งงานกันเนี่ยปี หกสาม มาสักระยะหนึ่งภรรยาเนี่ยเริ่มมีคนเก่าทักมาหากันที่โรงพยาบาล
แต่งได้นานยังเขาถึงมีมีติดต่อเข้ามาเนี่ย
ประมาณเดือนธันวาครับเขา
คุณรู้ได้ยังไง
รู้เพราะว่าผมจำหน้าเขาได้เขาเหมือนเอาของที่ภรรยาเคยซื้อให้เหมือนเขาเอาไปคืน คือผมก็ไปคุยกันนอกรอบก็คือขอให้จบหยุดพฤติกรรมแบบนี้เพราะผมมีใบสมรสนะพี่ผมบอกว่าหยุดเลยนะเพราะตัวเองมีลูกแล้ว
เขาหยุดไหม
หยุดไปแต่ว่าปีหกสามเนี่ยเวลาเขาออกไปทำงานนะครับเขาจะอ้างคนที่สองเนี่ยว่าเขาให้งานเป็นเหมือนรับจ็อบอะครับ
แล้วเขาถามไหมมันคือจ็อบอะไรวะงานอะไร
เขาไปทำงานเหมือนเป็นผู้ช่วยที่คลินิกสวยความงามอะไรเงี้ยค่ะเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะได้เงินเป็นก้อนมาก็อยากทำก็เยอะนะคะ
ได้มาเยอะไหม
เกือบหมื่นนะครับเป็นหมื่น
เป็นหมื่นอ่ะพี่
ครั้งละเหรอ
ใช่
เขาก็อธิบายครับว่าไม่ได้มีอะไรกันแล้วก็ฝั่งผู้ชายอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับแฟนคุณแล้วนะ
เขาคุยกับคุณเหรอ
กับพ่อตาแม่ยาย
เขาบอกว่าเขาเจอน้องครั้งล่าสุดก็คือตอนที่เขาเขาเริ่มไปทำงานที่โรงพยาบาลใหม่ๆแล้วเขารู้ว่าลูกสาวผมตั้งท้องตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยติดต่ออีกเลย
แต่คนที่จะหนักสุดก็คือคนที่สาม
เป็นแฟนเก่าอีกไหม
เป็นเพื่อนร่วมงานที่แฟนเขาส่งหลักฐานมาให้ผมก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีหกสี่คนนี้คือแบบเจ็บสุดเลยแบบคิดจะฆ่าตัวตายให้ตายวันนั้นเลยคือตอนนั้นนะผมผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมแห่งหนึ่งโรงพยาบาลใหญ่เลยภรรยาเขาเนี่ยส่งรูปมาให้ผมเป็นรูปคู่กันประมาณ ห้าหก รูปแล้วก็มีรูปวิดีโอที่ภรรยาผมเนี่ยนำรถผมเนี่ยไปหาชู้คนที่สี่คือตอนนั้นผมแบบใจสั่นละมือชาปากชาหมดแล้วก็หลังจากนั้นคือชักเกร็งแพนิคแบบว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะหมดเลยครับและจากนั้นผมก็กลับมาคือทำใจมากควบคุมสติตัวเองโทรไปหาภรรยาว่าอยู่ตรงไหนเขาบอกว่ามากินข้าวกับพ่อตากับแม่ยายกับพี่สาวซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อนผมรู้แล้วเพราะว่าภรรยาส่งมาบอกว่าเดี๋ยวว่าภรรยาเธอจะซื้อของขวัญไปให้แฟนฉันหลังจากนั้นก็กลับไปตั้งสติได้ก็รอจังหวะผู้ชายลง
สี่
story ว่าขอบคุณนะครับแล้วมันยังมีแชทที่แบบมีถุงยางอนามัยครับมีตอนนั้นเขาก็มาเคลียร์กันกับคนในครอบครัวเนี่ยพี่สาว
อุ้ย อืมอืม
พ่อตาแม่ยายคุยกันหมดเลยว่ายังไง
ผมก็เรียกลูกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้เขาก็มายอมรับว่าเออว่ามันมีอะไรกันจริงเขาก็โทรศัพท์ไปหาผู้ชายแล้วผู้ชายก็ยอมรับสารภาพว่ามีอะไรกันจริง
เหตุการณ์ครั้งนั้นเขาเลิกกับซีขาดไหม
ค่ะ
คุณมั่นใจได้ไงว่าขาด
มั่นใจเพราะว่าเราโทรไปแล้วแล้วเขาก็โพสต์ว่าเออเราไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้วก็แฟนเขาอ่ะก็คือขาดเหมือนกันเลิกติดต่อกันหมดเลย
แฟนของซีก็เลิกกับซีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ส่วนแฟนของคุณกับซีก็แต่มันไม่จบ
ตัดขาด
มันยังมีประเด็นล่าสุดที่มันเป็นข่าวขึ้นมาที่คุณไปร้องสายไหมต้องรอดมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมกับภรรยาเนี่ยก็ย้ายออกจากบ้านพ่อตาแม่ยายเมื่อปีหกหกช่วงเดือนประมาณตุลาพฤศจิกายนหลังจากนั้นประมาณช่วงเดือนธันวาภรรยาก็มีพฤติกรรมคล้ายเดิมเลยพีคที่สุดก็คือได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับคุยกันในห้องน้ำหลังจากนั้นก็มีพฤติกรรมก็คือเขากลับไปนอนที่บ้านแม่ไปคือเดือนมกรานะครับปีหกเจ็ดจู่ๆวันที่เก้าเขาทักบอกว่าอยากจะขอหย่าผมก็ฮะทำไมเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยลูกพูดให้ฟังพูดลูกพูดอะไรเหมือนแบบว่าฉันไม่ชอบให้เธอมาคุกคามทางเพศลูกผมก็ตกใจลูกฮะฉันนี่นะมาคุกคามทางเพศลูกฉันอาบน้ำให้ลูกฉันตั้งแต่หนึ่งเดือนอ่ะจนถึงอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
แล้วบอกว่าผมไปกินเหล้าผมนับไปเลยกินเหล้าสามครั้ง
หลังจากนั้นเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาในชีวิต
ใช่ ในชีวิต
อ่าผู้ชายคนนี้เข้ามาทำอะไร
เขาบอกว่าเป็นมาเป็นทนายที่จะมาฟ้องหย่าให้ให้กับฝ่ายหญิง
แล้วคุณตอบว่ายังไงอืม
ผมก็เอามาแต่พอเห็นหน้าและฟังน้ำเสียงทำไมเสียงคุ้นๆจังเสียงเหมือนในโทรศัพท์เลยตกลงกันยังไม่ได้ก็ผมว่าผมไม่หย่าให้นะลักษณะการหย่ามันฟังไม่ขึ้นพี่ถ้าอยากจะหย่าคือฟ้องหย่าภรรยาก็บอกว่าเออเดี๋ยวฟ้องหย่าเร็วๆนี้เลยคุยกันเสร็จได้ประมาณสักเดือนนึงเขาเหมือนไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศเพื่อนใน
อืม
ไอ จี ส่งมาให้ผมพอเห็นรูปปุ๊บเออเหมือนที่ผมคิดไว้เลย
ไอจีของตัวผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์เขาออกไปกินข้าวไปเที่ยวกันกับเพื่อนเขาปรากฏว่าทนายคนนี้ไปรับเขากลับบ้านแล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
เออ ฮะ
ผมก็รอเปิดประตูไว้ว่าเอ้ยทำไมป่านนี้ยังไม่เข้าได้ประมาณตีสามเข้า
ก็เป็นห่วงลูกแหละ
พอหมาเห่าผมก็ลงไปดูอ่ะไม่ไม่มีใครแต่ที่จริงแล้วอ่ะเขาอ่ะเข้ามาอยู่ในบ้านทั้งสองคนแล้วตอนเช้ามืดอ่ะคือหลานน่ะนอนอยู่กับผมแต่ทีนี้หลานน่ะไม่ค่อยสบายตัวร้อนผมก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปในห้องเพื่อไปบอกกับเขาว่าออกมาดูลูกหน่อยนะ
พ่อก็เปิดประตู
พอเปิดประตูเข้าไปเห็นเขานอนอยู่ด้วยกันนอนกอดอยู่ด้วยกันบนเตียงอย่างเงี้ยผมก็เลยปิดประตูดังปั้งแล้วผมก็ออกมาบอกกับแม่เขาอะบอกว่าเฮ้ยแบบนี้กูรับไม่ได้นะมันยังไม่ได้หย่ากับลูกเขยเลยแล้วมันมาทำแบบนี้ได้ยังไงแล้วผมก็ประกาศเด็ดขาดเลยว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกอย่าเอาเขาเข้ามาในบ้านเด็ดขาด
อัพเข้าไป อุ้ย เออ และ อืม
ความเป็นจริงอะค่ะ คนในครอบครัวหนูอะเขารู้ดีว่าหนูเอาลูกออกมาเพราะอะไร แล้วแห้งเขาก็รู้ดีนะคะ
อืม
ว่าที่หนูเนี่ยเลิกกับเขาเพราะอะไร แล้วหนูก็จะบอกว่ากับพี่ทนายอะค่ะ หนูอะมาคบกับเขาหลังจากที่หนูเลิกกับแห้งเรียบร้อยแล้ว หนูบอกเลยว่าฉันน่ะไม่ขอโอกาสนะ
ใช่ครับ
อืม
จะเลิกกับฉันไปได้เลย บอกว่าเรื่องลูกไม่เป็นไรฉันรับผิดชอบเองได้ ค่านมค่าแพมเพิร์สหนูออก นานๆทีเขาจะซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเป็นลังที
พี่อยากรู้ว่าหนูมีทะเบียนสมรสอยู่ทำไมหนูถึงไปคบกับทนาย
คือหนูอะค่ะ คุยกับแห้งตั้งน่าจะประมาณที่สิบห้ามกราพี่มันมีเรื่องแบบนี้หนูขอปรึกษาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่มันมีติดอยู่อย่างหนึ่งคือมีเรื่องบ้านแล้วก็มีเรื่องลูกแล้ววันที่เขามาถึงเนี่ยสิ่งที่แห้งคิดหนูมั่นใจว่าแห้งต้องคิดว่าพี่ทนายเนี่ยเป็นแฟนหนูแต่หนูบอกได้เลยนะคะหนูกล้าปฏิญาณต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยว่าหนูกับพี่ทนายเนี่ยไม่ได้คุยกันมาหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมาก่อนหน้านั้นที่จะมารู้จักกับแห้งหรือว่ามาคุยกับแห้งเลยไม่มีแล้วหนูก็กล้าพูดเลยว่าหนูมาคบกับพี่ทนายสิ่งเดียวที่หนูต้องการคืออยากมีครอบครัวที่ดีและเป็นครอบครัวที่เรามีความตั้งใจสร้างด้วยกันคือมันอาจจะผิดที่หนูที่ยังไม่ได้หย่ากับแห้งให้เรียบร้อยแต่เราอาจจะเคลียร์ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจบแล้วจบตั้งแต่ก่อนที่จะมาคบกับพี่ทนาย
อ่า
คดีเรื่องของการฟ้องชู้เนี่ยมีอายุความหนึ่งปี ถ้าเกิดยังไม่เกินคุณรีบฟ้อง แต่ส่วนเรื่องของการฟ้องหย่าคุณก็จะต้องมาฟ้องเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งสินสมรสรวมถึงสิทธิในการปกครองลูก ตรงนี้คุณขอและคุณขอเป็นแพ็กเกจไป ส่วนเรื่องของการร้องสภาทนายความคุณไปร้องเถอะครับ เพราะกรณีนี้มันถือว่ามันทำให้เสื่อมเสียผิดจรรยาบรรณและผิดศีลธรรมโดยตรง
คือตอนนี้พ่อกับแม่กังวลใจเพราะว่าทนายรู้จักคนใหญ่คนโตใช่ไหมคุณก็เลยกลัวกังวลใจ
เขาข่มขู่เหมือนจะเอาชีวิตผม
ผมด้วยแม่เขาด้วย
น้องเลิกแน่
เลิกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมากราบมาก้มมาขอขมาผมก็ไม่เอา